คุณ โกโก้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  <laughs> คุณโกโก้ครับ ตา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 คือมันฟินนะ หนูก็ฟังมาหลายคลิปแล้วมันเพลินเหมือน ฉลาด แต่ทำไม หนูไม่หลับเลย หรือหนูฟังไม่ถูกวิธี หนูต้องทำยังไงให้เวลาฟังแล้วหลับ อ๋อ นั่นที่ผ่านมาเนาะ เนี่ยตอนนี้หนูถามตรงเห็นไหมครับ ถามตรงมัน real time ดี โอเคไหม ถามตรง ก็ให้ตรงๆ พร้อมไหมครับ พร้อมนะ เริ่มต้นสูดหายใจเข้าไปปื๊ด แล้วกลั้น stop มันเอาไว้หน่อย กลั้นนานๆ สักครึ่งนาที1 นาทีสามารถทำได้เลยนะครับ โอเคนะทำไปปกติธรรมดาได้เองครับไม่ต้องมีอะไรตื่นเต้น โอเคนะดูซิว่า มันจะเบาหัวไหมเบาตัวหายใจโล่งไหม ถ้าเบาหัว คำตอบสุดท้ายเลยโอ้ยหลับสบายเลย โอเคนะเอาล่ะพร้อมไปฟังเสียงดีๆไป นานสรุปได้ไหม ถ้าหากว่าทำตามคำที่ลุงบอก ได้ไม่ได้ เบาหัวเบาตัวและหายใจโล่ง ถ้ายังไม่ทัน ทำใหม่ โอเคนะ ครั้งที่สองพร้อมยัง จบไหมครับ ก็หวังว่าน่าจะรับในสิ่งที่ดี เพราะถ้าถามตรง มันก็จะเข้มข้นกว่านะฮะเพราะมันเฉพาะเจาะจงในตัวของผู้ถามมา ผู้สงสัยหรือว่าผู้อยากจะได้โดยตรง โอเคนะ Thank you very big ที่ใช้บริการลุงกับคณะทำงานครับผม จบข่าวครับ